สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Tower of God New World กันอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Tower of God New World นะครับ มาทุกทีก็บอกทุกครั้งนะ ว่าห่างหายไปนานมากนะครับ กับเกมเกมนี้นะ และในวันนี้ที่ผมกลับมานะครับ เพราะผมจะมาเปิดกาชาใหม่เพื่อนๆ หลังจากที่ดองมาเนิ่นนานแสนนานนะครับ ที่สำคัญตอนนี้เกม Tower of God New World นะครับ ต้องบอกว่ามันครบปีไปยังไม่รู้แต่รู้สึกว่ามันน่าจะใกล้ครบปีแล้วนะ เพราะกิจกรรมล่าสุดตอนนี้เนี่ยมันจะเป็น rerun กิจกรรม summer ของปีที่แล้วนะครับ นี่เลยครับ ถ้าใครที่เล่นทันก็น่าจะจำกันได้นะ แต่ที่พิเศษเลยของรอบนี้นะครับก็คือการมาใหม่พร้อมกันทีเดียวถึง 2 ตัวละครครับ โดยตัวละครแรกเนี่ยจะเป็นตัวละครระดับ SSR Plus นะครับ นั่นก็คือผู้ปกครองไคเซอร์ตัวนี้ครับ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเท่เพื่อนๆ ตัวนี้เท่มากนะไคเซอร์ ดูแล้วประเด็นคือใช้หมาป่าด้วย ผมชอบมากเลยอะ <laughs> โคตรเท่นะ ไม่ใช่แค่ตัวเนี่ยน้องหมาก็น่ารักนะครับ เอาจริงผมค่อนข้างแพ้ทางสัตว์อยู่แล้วนะ สัตว์ขนปุยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นทงเฮฮัทครับ ก็สำหรับฮัทเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครในดวงใจหลายๆคนนะ โดยการมาครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของฮัทก็ว่าได้ แต่ประเด็นคือฮัทตัวนี้เนี่ยไม่ใช่สาย damage เพื่อนๆ มันจะเป็นสายแทงนะครับ และในวันนี้ผมก็ตั้งใจมาเปิดตู้พิเศษเลยเพื่อนๆ จะเป็นตู้ตลาดมืดนะครับ ซึ่งตลาดมืดเนี่ยบอกเลยว่าตั๋วมันหายากมาก เพราะมันไม่ใช่ตั๋วธรรมดาตั๋วม่วงแบบนี้นะครับ ตั๋วม่วงเนี่ยผมมีประมาณ 2,000 นะ แต่ว่าไอ้ตั๋วตลาดมืดเนี่ยคือผมก็ดองมาเรื่อยๆ แต่ต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้เล่นแบบขยันเล่นเกมนี้มากนะ คือส่วนมากจะเข้ามาทำ daily เฉยๆนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยผมมีตั๋วตลาดมืด 441 ใบ ผมก็จะมาเทกับตู้ตู้นี้เลยเพื่อนๆ ตู้ไคเซอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้น้องไคเซอร์กี่ตัวนะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปเปิดกาชาเกม Tower of God เนี่ย หลังจากเปิดตู้ไคเซอร์จบนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะมีอีกคลิปหนึ่งไปเปิดหาฮัทเพื่อปลด max นะ และช่วงหลังนะครับเกม Tower of God เนี่ยบอกเลยว่าเขาแบบมีกิจกรรมที่อยากจะให้คนเติมเงินมากอะ่ะ เพราะตอนนี้นะครับมันมีกิจกรรม Mission Boost Up Kaiser อยู่ด้วยครับ คือถ้าเราทำเงื่อนไขตามที่กำหนดได้นะครับ เพื่อนๆจะสามารถรับตัวละครไคเซอร์ได้แบบฟรีๆนะ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 2 ตัวเลยนะครับ ส่วนรางวัลสุดท้ายนะครับรางวัลใหญ่หินวิญญาณระดับ SSR Plus นะครับ ซึ่งหินวิญญาณอันนี้เนี่ยก็คือสุ่มตัวละครระดับ SSR Plus ทุกตัวนะ เพราะฉะนั้นความคุ้มค่าที่สุดสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ 80 แต้ม หรือว่าไคเซอร์ 2 ตัวตรงนี้นะ ซึ่งถ้าเราอยากได้ไคเซอร์ 2 ตัวนะครับ เราจะต้องเก็บแต้ม point ตรงเนี้ยให้มันได้ครบ 80 แต้มนะ point กิจกรรม ก็เดี๋ยวผมลองนับก่อน อันนี้ 10 20 30 40 นะครับ 60 70 80 พอดีเลยเพื่อนๆ เราจะต้องไปเปิดตู้ตลาดมืดนะครับที่ผมโชว์เพื่อนๆเมื่อสักครู่เนี่ยทั้งหมด 400 ครั้งครับก็จะได้ครบ 80 แต้มได้ไคเซอร์แถมมาฟรีๆอีก 2 ตัวนะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาลุยเลยเพราะวันนี้ผมจะเทกระจาดตัวนี้ทั้งหมดแล้วนะอ๋อใช่แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ผมตัดสินใจเปิดไคเซอร์ตัวนี้ก็เพราะไคเซอร์เนี่ยมันสีฟ้าด้วยเพื่อนๆสามารถเอามาเล่นกับแก๊ง7บาปได้นะครับเป็นตัว damage ของสาย7บาปนะเพราะ7บาปมันมีตัวละครทับหน้าถึง2ตัวเลยทางดัตแล้วก็ป่านะครับก็ก่อนเปิดนะครับเป็นธรรมเนียม rate ออกของไคเซอร์จะอยู่ที่ 2% นะครับแล้วก็ทุก200 โลจะการันตี1ตัวครับคือเราสามารถเลือกได้เลยนะตัวการันตีที่เราต้องการนะครับตัวนี้ส่วนของอื่นๆเนี่ยในตู้นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นของเกลือทั้งหมดไม่มีตัวละครเลยนะครับถ้าออกตัวละครก็คือได้ไคเซอร์เลยนะอ่ะมาพร้อมครับเอาใจช่วยผมด้วยเพื่อนๆมาดูกันว่าเกมที่ผมเล่นเป็นสายฟรีเนี่ยมันจะดวงดีหรือเปล่านะเพราะเกมเสียตังค์ที่ผ่านมานี่คือเกลือมาหมดแล้วนะพร้อมแล้วก็3 2 1ไปครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับหน้านี้นะ ไปครับ เฮ้ยส่งจุ๊บ โอเคเพื่อนๆส่งจุ๊บบอกเลยอันนี้คือโอกาสแบบประมาณ 30% เลยครับโอกาสที่จะได้นะ <laughs> โอกาสที่จะได้แต่ต้องตามอัพ เฮ้ยโอเคครับสวยมาก มาแล้วครับอันนี้คือการันตีเพื่อนๆตามอัพแบบนี้คือการันตีนะ ที่เหลือก็มาลุ้นครับว่าจะได้กี่ตัวไป โอ้โหเปิดครั้งแรกก็เอาเรื่องเลย
ないわね。あんたにだけ見せてあげる。
เดี๋ยวนะแต่ดวงผมจะมาทิ้งกับ <laughs> เกมฟรีแบบนี้เหรอ โอเค มาแล้วครับไคเซอร์ตัวแรกนะ เฮ้ยไม่แย่ไม่แย่ แต่เกมนี้เนี่ยถ้าจะปลดตันโอ้โหเพื่อนๆมันต้องใช้ประมาณเท่าไหร่เกือบ20ตัวเปล่าไม่รู้นะ <laughs> มันใช้ตัวเยอะมากครับ ก็สมกับเป็นแนว idle นะเพราะ idle เนี่ยน่าจะเป็นอย่างนี้ทุกเกมอยู่แล้วนะครับมาเฮ้ย
お前たちの名は私のものだ。
เดี๋ยว <laughs> 2ตัวเลยเหรอ ถามจริง โอ้โหเดนบาเบิลจะรักผมขนาดนี้ไม่ได้นะไม่ดีมั้งฮึบ โอเคครับ <laughs> ถือว่าเริ่มได้สวยนะครับอ่ะนี่ครับของอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นของเกลือแบบนี้นะเพราะฉะนั้นไปต่อครับฮึบ ส่งจุ๊บไหม มาแล้ว 30% เพื่อนๆ 30% ขอตามอัพขอตามอัพอย่างเดียว
こっちこっち。
ได้โปรดได้โปรดตามอัพ โอ้โหแบบนี้โอกาสได้รู้สึกว่าก็มีบ้างแต่แบบน้อยมากนะครับแบบเนี้ย หรือว่าไม่ได้เลยก็ไม่รู้อะผมไม่แน่ใจอะเพราะว่าปกติถ้าเปิดตู้ collab อะมันจะเป็น อ่ะไม่ได้ครับมันจะเป็นแบบนี้แหละแต่ว่ามันจะมีตัว SSR อยู่ด้วยไงอันนี้คือไม่มีเลยนะครับ จุ๊บครับหรือว่าอันนี้มันการันตีจุ๊บ <laughs> ไม่มั้ง
こっちこっち。
ตามอัพตามอัพตาม เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โหน้อง Rak ไปอยู่ในกล่อง ผมขอย้ายโชคไปอยู่เกมอื่นที่ผมจะเติมเงินได้ไหมเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับ ของแบบนี้มัน
もう仕方ないわね。
เทรดเกมกันไม่ได้นะไม่เป็นไร
あんたに見せてあげる。
อย่างน้อยดวงดีก็ถือว่าดีแล้วเพื่อนๆไปครับ มาแล้วครับไคเซอร์ตัวที่3นะ
お前たちの名は私のものだ。
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ไคเซอร์กี่ตัวนะครับวันนี้ มาแล้วน้องหมาด้วยโอ้โหน้องหมาสีขาวเอ้ยไม่ขาวเว้ย สีเทาๆอีกตัวไหม โอเคตัวเดียวนะครับ โอ้โหไม่จุบครับแบบนี้น่าจะจบนะ
こっちこっち。
ได้ปะ โอเค
イエーイ。
อ่ะเรียบร้อยนะครับไม่จุบก็คือจบนะ โอ้โห รัวๆเพื่อนๆ <laughs> ก่อนหน้านี้นี่คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบโปรโมทตู้หรืออะไร
こっちこっち。
ตอนแรกนี่คือมารัวๆ โอเคเรียบร้อยครับก็ไปเลยนะ
こっちこっち。お客様入ります。
โอเคซึมะไฮดิมัส จบ โอ้โหเดี๋ยวทำจริง อะไรมันจะเกลือขนาดนี้เนี่ย
こっちこっち。はい。
เรียบร้อยครับ
お客様
ไม่ใช่อะไรอันไหนเกลือเราก็เล่นกันหน่อยเพราะว่ามันน่าจะสุ่มยาวนะครับคลิปนี้ มาแล้วโอเค ขอร้องขอร้อง ขอร้องเมื่อกี้เงียบไปหลายครั้งมาก <laughs> ต้องใช้เท่าไหร่เกือบ20ตัวนะครับตอนนี้เพิ่งมา3นะ ได้เปล่า โอเคครับไม่น่ารอดนะแบบนี้ มีโอกาสแต่น้อยอ่ะผมให้แบบนี้ประมาณ 10% แล้วกันโอกาสได้ ได้เปล่า โอเคไม่รอดนะครับไม่เป็นไร
お客
แต่เมื่อกี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะเริ่มกลับมาจุบแล้ว จุบ มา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  ตามอัพ โอเคครับ ชัยโย จัดมาเห็นเขาบอกว่าไคเซอร์นี่ตัวตึงเลยเพื่อนๆความสามารถนี่บอกตรงผมยังไม่ได้อ่านเลยนะ แต่ยังไงก็น่าจะโหดครับตัวมาใหม่เพราะถ้าไม่โหดเนี่ยคนไม่น่าเปิดนะครับมา
もう仕方ないわね。あんたにだけ見せてあげる。
แล้วตัวนี้แบบโอ้โหเท่ขนาดนี้ผมว่าเขาไม่ทำกากแน่นอน
お前たちの名は
ชื่อของพวกเธอเป็นของฉัน
私のものだ。
โอ้โหไม่เก่งก็ไม่รู้จะพูดไงละ2ตัวไปเฮ้ย โอเคตัวเดียวนะครับ
お客様入り
ไม่แย่ครับไม่แย่ จุ๊บจุ๊บขอจุ๊บ ขอบคุณครับ
こっちこっ
mission ที่1เคลียร์ mission ที่2ตาม up เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวของจริงวันนี้ของจริงโอ้โหข้ามไปเจดเลยได้ไหมข้ามไปเจดข้ามไปจันโดล่าได้ไหมครับ <laughs> จัดไปมา
もう仕方ないわね。あんたにだけ見せてあげる。
ได้เปล่า กี่ตัวต้องบอกว่ากี่ตัว
お前たちの
มาแล้วนะครับตัวแรก
私のものだ。
ไคเซอร์ไคเซอร์ ขออีกตัวขออีกตัว ฮึบ โอเค ไม่เป็นไรครับตัวเดียวก็คือสุดยอดแล้วจริงๆไปครับ โอเคอันนี้น่าจะไม่รอดนะครับไปเราก็ข้ามเลยถ้ามันไม่รอด เรียบร้อยฮึบ โอเค ไปครับ <laughs> เร็วจัด ไฮริมัส จบ โอเคมาแล้วครับมาแล้วครับ มาไหม ตาม ไม่รอดครับรอบนี้ โอ้โหต้องบอกว่าเริ่มไหลนะครับเริ่มไหล มาแล้ว จัดไปผมว่า รอบนี้ตามอัพชัวร์ตามอัพแน่นอน
こっちこっち。
ต้องบอกว่า sense มันบอกเพื่อนๆ sense 2% เอ้ย <laughs> โอเค ขอโทษทุกคนเลยนะให้แบบ <laughs> เสียงมันดังโดดขึ้นมานะครับ
こっち。
มาดูกันว่ากี่ตัวมาดูกันว่ากี่ตัว
イエーイ。
จัดไปจัดไป
もう仕方ないわね。
เขาบอกว่าต้องหลังนี้เอาของพิเศษไปเลย
あんたにだけ見せてあげる。
มาแล
お前たちの
้วไคเซอร์นะครับตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้รู้แต่ออกเยอะจัดวันนี้
私のものだ。
มา ไปต่อเลยครับ โอเคตัวเดียวนะเอ้ยได้ธนูน้ำของไคเซอร์มาด้วยครับ ไปต่อครับฮึบ
こっちこっち。
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมดองยอดเยี่ยม <laughs> โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวนะกี่ตัวแล้ววะผมว่าเยอะมากแล้ววะจริงๆอันนี้คือเยอะมากเพื่อนๆเยอะมากจริงๆนะ เฮ้ยมันปล่อยของอะไรวะเนี่ย
もう仕方ないわね。あんたにだけ見せてあげる。
ตอนนี้แค่ลุ้นว่ามีกี่ตัว
お前たち私のものだ。
ตัวหนึ่งนี้ได้แน่นอน ขอตัวที่2ได้ไหม เดี๋ยวจบแล้วเราไปดูกันครับว่าเรามีกี่เศษนะไคเซอร์ ไปครับฮึบโอเคตัวเดียวนะครับมา140แล้วครับ ตามอ้าไหม โอ้โหไปเลยครับแบบนี้ให้ว่องเลย
お客様入ります。
มาไหม อันนี้คือช่วงพักแล้วเพื่อนๆเพราะว่าเมื่อกี้มันออกไปแล้วนะครับ แต่ทางเกมบอกว่าไม่ต้องพัก
こっちこっち。
ไหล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  ไหลไหลไหลโอเคครับไม่เป็นไร เข้าใจกันได้เข้าใจกันได้
こっちこっち。
ไหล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  โอเค ไม่เป็นไรครับ นี่แหละ เมื่อกี้เขาปูทาง3รอบเพื่อนๆเพื่อที่จะมาการันตีตรงนี้ครับ การันตีครั้งนี้
こっちこっち。
มา เฮ้ย โหทำไมรอบนี้มันลึกทำไมรอบนี้มันยาก2ที่สุดท้ายครับก่อนการันตีฮึบ หรือคลิปนี้ผมว่า ถ้าเกิดมันไม่ออกอีกแล้วเดี๋ยวผมน่าจะเอาไว้แค่ การันตีหนึ่งก่อนนะเพื่อนๆเพราะวันนี้เนี่ยมันออกไปเยอะแล้วนะครับแล้วไม่ใช่อะไรคลิปมันยาวมากนะเดี๋ยวผมจะพยายามตัดให้มันกระชับนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเปิด2การันตีเลยเนี่ยผมว่ามันน่าจะยาวไป หน่อยโอเค นี่ครับมันน่าจะหมดแล้วล่ะวันนี้มันให้ผมเยอะมากมา สุดท้ายครับ มาไหมอย่างน้อยขอจุ๊บได้ไหม ได้ขอร้องขอร้องปิดสวยๆปิดสวยๆ โอเคตกใจนึกว่าเกมค้าง <laughs> คือกำลังลุ้นอยู่แล้วเราไม่รู้ด้วยไงว่าได้หรือไม่ได้เพราะเราไม่ได้นับตัวไว้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับจบ <laughs> เรียบร้อยอ่ะไปครับไคเซอร์นะครับ แน่นอนไม่ต้องคิด
お前たちの名。
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยผมได้ไคเซอร์รวมแล้วกี่ตัวนะก็ตอนแรกผมปลดตัวไว้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเศษที่เหลือตรงนี้เนี่ยคือตัวที่ได้มาวันนี้ทั้งหมดเลยนะฮึบ นี่ครับเท่าไหร่วะ6 8 ตัวเพื่อนๆ โอเคครับก็สำหรับคลิปเปิดกาชาเกม Tower of God New World วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เรียกได้ว่าทำคลิปมาให้เพื่อนๆหายคิดถึงนะให้รู้อยู่ว่าผมก็ยังขยันเล่น daily ของเกมเกมนี้อยู่นะเพราะอย่างที่บอกไปเกมนี้เนี่ยมันแจกเยอะจริงๆเพื่อนๆคือเหมือนแบบเข้ามาเล่นวันหนึ่ง5นาที10นาทีเก็บกาชาไว้เปิดเล่นสนุกๆนะครับสำหรับเกมนี้นะก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ครับถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
波の音に癒されてく奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。 Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひ。